สาวอมิตา ทาทายังร้องไห้เขียนจดหมายถึงบุตรค่ะ ล่าสุดนี้ทาทายังปล่อยโฮเขียนถึงลูกชายหลังประกาศเลิกสามีค่ะ ลูกคือกำลังใจของแม่ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองที่หลังจากมาประกาศตัดสินใจเลิกลากับอดีตสามีนะคะ อย่างหมอฉัตรอดุล นักร้องสาวทาทายังก็ขอทำหน้าที่แม่ให้กับลูกชายสุดที่รักอย่างน้องเลค่ะ ที่เพิ่งจัดวันเกิดครบไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยในงานวันเกิด ห้า ขวบนี้ น้องเลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่ทาทายัง เผยความในใจที่ไม่เคยบอกที่ไหนลงอินสตาแกรมเป็นข้อความอวยพรวันเกิดให้กับลูกชาย รวมถึงขอบคุณที่ลูกเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งเธอเองยังเขียนอวยพรให้ลูกชายนั้นมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีคนรัก เอ็นดูและเมตตา รวมถึงเปิดเผยความในใจว่าปีที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ โดยเธอเองและลูกก็ภูมิใจมากๆ ที่เห็นว่าลูกชายสามารถรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้ เกินกว่าอายุของเธอเอง ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ